สวัสดีครับ วันนี้ก็มีของเล่นใหม่ๆมาให้ชมกันครับ เป็นวิทยุ ชุดวิทยุ PRC-710 ครับ เป็นของ Tadiran ครับ ประเทศอิสราเอลครับ นี่ครับ ผลิตจากอิสราเอลครับ ส่วนประกอบก็จะมีด้วยตัวเครื่อง RT710/G แบตเตอรี่ TL718 นี่ครับ สายกาดข้อต่อ on แล้วก็สายกาด 624 AT624 ครับ นี่ครับ การใช้งานก็ไม่ยากครับ เป็นวิทยุแบบมือถือขนาดเล็กกระทัดรัดครับ ทหารนิยมใช้กันครับ นี่ครับโหมดการใช้งานก็จะมี 3 โหมดนะครับ นี่ครับ โหมด clear คือโหมดกระจ่าง โหมด sec คือการเข้ารหัสป้องกันการดักรับ แล้วก็โหมด AJ AJ ก็คือ Anti Jam นะครับ เป็นความถี่ก้าวกระโดด ก็คือเป็นการเข้ารหัส ความถี่มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย กระโดดไปเรื่อย ทุกครั้งที่กดคีย์ก็จะกระโดดเปลี่ยนเพื่อแบบป้องกันการดักรับครับ นี่ครับ ด้านข้างอาจจะมีด้านเนี้ย นี่คือปุ่มกดคีย์พูดนะครับ กดพูด อันนี้คือ sequence sequence คือเนี่ยมันทำให้เปิดเพื่อให้รับสัญญาณได้ชัดยิ่งขึ้นครับ กรณีว่ามันไม่ค่อยถึงครับ ปิด ทีนี้มาดูการตั้งความถี่นี่ครับง่ายๆครับ อันนี้ปุ่มนี้ปุ่ม light light นี่คือแบบไฟหน้าจอนะครับ นี่มันก็สว่างขึ้น อันนี้มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันเป็นกลางวัน ถ้าคืนไฟตัวนี้มันก็จะแบบโชว์ขึ้นมา ผมปิดปุ่ม light คราวนี้มาดูความถี่นะครับ ความถี่ล่วงหน้ามันตั้งได้ครับเนี่ย ปิด ช่องเนี่ยผมปิดไป ตั้งล่วงหน้าได้ถึง100ช่อง หนึ่งมันมี10นะครับ แต่มันตั้งได้ความถี่ที่1อันนี้เรามาตั้งความถี่ การกดตั้งความถี่นะครับ ดูครับ กด frequency สมมติผมจะตั้ง 45000 นะครับ อันนี้กดปุ่ม frequency เสร็จปุ๊บ กดความตัวเลขขึ้นลง 4ปึ๊บ 5เลื่อนมา 0 กดเลื่อน ผม ได้แล้วครับความถี่ 45000 แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม Channel 1 ก็คือผมบิดเนี่ย อยู่ที่เลข1มันก็เป็น Channel 1 อันเนี้ยพอตั้งเสร็จปุ๊บ สมมติว่าได้ความถี่ที่1นะครับ เราจะตั้ง Channel 2 แล้วก็บิดมา 2 เนี่ยก็จะตรงเสร็จแล้วปุ๊บก็ มาตั้ง ความถี่ 2 47550 นะครับ นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็น volume ครับ volume ใช้งานไม่ยากครับ แล้วเลือกโหมดใช้งานนะครับโหมด clear โหมด seg โหมด AJ การใช้งานก็ต่างกันไปนะครับโหมด clear นี่คือแบบ ก็ความถี่ตรงกันก็สามารถกดส่งคุยได้เลย ก็คือไม่มีการเข้ารหัสโหมด seg ก็คือมีการเข้ารหัสโหมด AJ ก็ต้อง มีตั้งเน็ตโนให้ตรงกัน ทีนี้ก็คือถ้าเลือกโหมด clear เนี่ย หน้าจอมันเป็น clear อยู่สังเกตครับนี่คือผมกด clear มัน clear ถ้ากด seg ปุ๊บ มันจะขึ้น seg อันนี้ในที่นี้มันใช้ไม่ได้นะครับเครื่องนี้ตรงพารามิเตอร์ผมเลือก seg ก็ใช้ไม่ได้ครับ AJ ก็ใช้ไม่ได้ครับ เครื่องมีปัญหาหน่อย อันนี้ผมกดเคลียร์กลับมาได้ครับ ก็ตามนี้ครับ นี่ปุ่มก็จะขึ้นเนี่ยโหมดเคลียร์กดพูดก็กดที่นี่ได้เลยแล้วก็พูด ติดต่อกันได้เลย คร่าวๆครับ ส่วนคุณลักษณะคุณสมบัติอื่นๆเดี๋ยวก็มาคุยกันทีหลังครับวันนี้เป็นการรีวิวคร่าวๆครับ เอาไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ